โอ้โหนี่ครับน้องชายผมไม่ได้เจอกันนานเจอกันในโซเชียลนี่พระเอกสุดหล่อนะครับในในละครหนังสวัสดีครับพบกับจ่าบอยเจบีครับผมมากับทีมงานวันนี้นะครับ มีหลังชายขวัญมาช่วย เครื่องเสียงนะครับจากคมสันนะครับสนับสนุน ในภารกิจมาสนับสนุน ที่ทำงานในงานนอกนะครับนี่ก็ให้น้องๆเริ่มติดตั้ง ติดให้เป็น เสียงเพลงนะเว้ย
จะเป็นกิ้งนี่นะ
เปิดมาคลิปโปลั่นซวยเลยนะ ต้องขออนุญาตไม่แพ้ไม่แพ้ภาพไม่แพ้ไม่แพร่ภาพการชุมนุมนะครับเพราะว่านี่เป็นงาน งานเฉพาะหน่วยแล้วก็เป็นงานทำบุญนะครับแต่ก็มีการทิ้งระยะห่างอยู่นี่ต้องขออนุญาตไม่เผยแพร่ภาพออกไป แค่ รีวิวการทำงานของน้องๆในนี้ภารกิจก็นำมา นำเครื่องเสียงมาสนับสนุนนะครับ จากคมสันนะครับคมสันเครื่องเสียงคุณภาพ ยี่ห้อคมสันโอ้โหอย่างดีเลยนะครับผมดังกระหึ่มมากครับชุดนี้สามารถออกงานได้เลยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องไปขนเวทีให้มัน เครื่องเสียงใหญ่ให้มันหนักนะครับชุดนี้จบเลย อย่าลืมนะครับตอนนี้ช่วงโปรโมชั่นอยู่นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับติดต่อเข้ามาได้ทาง ผมนี่แหละ <laughs> สนับสนุนโดยค่าย jb Record เรานะครับที่เป็นผู้ดำเนินการ เสียบให้ผิด
ไม่ใช่มันมีสามรู
มันจะมีแจ็คล่างอยู่ เออนะล่าง บิดแก๊กเออเป็นนี่ว่านี่ครับใครยังไม่มีผัวนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ <laughs> ถ้าคิดสั้นก็เอาไปเป็นผัวได้นะครับถ้าคิดยาวๆก็ไม่ต้องเอา <laughs> พี่ก็ติดตั้งไม่เป็นว่ะ ทีนี้เราเหลือแค่ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าไม่ไม่มีรองเดี๋ยวค่อยมาเทสเสียงกันนะครับตอนนี้ให้น้องติดตั้งไปก่อนตอนหลังเขามืออาชีพแล้ว อาชีพขับแก๊ปนะครับ พี่พงษ์เห็นสายไฟไหมกันจน
สายสายไฟอะไรวะ
เป็นม้วนไฟม้วนสายไฟอ่ะ
ยานยนต์เหรอ
ครับ
ไม่มี
เขาบอกว่าเขาไปปั๊มน้ำยนต์อะไรเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้สายไฟสีส้มไปไหนของไถ่ทอดเขาอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ล้อสีส้มมัน
โอ้โหนี่ครับน้องชายผมไม่ได้เจอกันนานเจอกันในโซเชียลนี่พระเอกสุดหล่อนะครับในในละครหนังโป๊เรื่องต่อไป <laughs> แต่ test test ใหม่
ไม่จะใช้ไฟทำไม
ใช้ไฟพี่
เว้น
บ้านบ้านพี่ไปดูดิพี่มีรถ ที่ยนต์พี่
ไม่มีที่ยนต์ไม่มีไม่เห็น
รถออกยาก เขาเขาว่านะ
สายไฟที่มัน
เออที่เป็นล้อสีส้มมันอยู่ไหน
ไม่ใช่ล้อไอ้นั่นไหนอยู่ไหนนะ
ของผมมันไม่ใช่แบตเตอรี่นะบอกให้ใช้ไฟฟ้า เราจะ mix ด้านหลังนะครับวันนี้กลางแดดเลยนะครับแดด ตอนนี้ยังแดดยังไม่มา แดดไม่มี
ไม่ลอยอย่างเงี้ยไม่
นี่ไงของเรามี เดี๋ยวรอไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ดีต้องเอเจครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เป็นคมสันครับเนี่ยยี่ห้อครับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
น่าจะเป็นซี เอส ห้าพันนะ อ่านว่าอะไรนะ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ่านว่า cover คมสันคมสัน
ทุติยัมปิธัมมัง
อ้าวกิน วันนี้มากินทำงานในค่ายนะครับชายขวัญด้วย ก็มีเมนู หลากหลายของแม่บ้านนะครับ ที่มาด้วยช่วยกันทำ สวัสดีครับ